ค่ะ สวัสดีค่ะ แตงโมกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 27 แล้วเนาะค่ะ 27 เมษายน 2567 ค่ะ ค่ะ แตงโมก็ขอบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามารับชมรับฟังแตงโมเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้แตงโมก็สินำพาพ่อพี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่กำลังเข้ามาติดตามเข้ามารับชมค่ะ จะนำพาพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะ ไปฟังเสียงปู่ตา ไปฟังคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ เพื่อได้แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากปู่เฮา แต่ว่าเนาะค่ะ ค่ะ ปู่ให้แนวทางไว้ก็คือ สำหรับแนวทางของวันที่ 2 ค่ะ ของหวยรัฐบาลเนาะค่ะ ค่ะ เฮาก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะ ทางช่องเป็นแค่แนวทางค่ะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หลังจากที่ปู่ให้แนวทางกับลูกหลานไว้ว่า ผู้ใดจะมาหาพ่อเนาะค่ะ ให้ยิ้มเป็นคนไปรับค่ะ ค่ะ ไปรับแล้วให้พากันขึ้นทางท้ายเด้อ ว่าซั่นว่า ค่ะ คือสิจำได้อยู่เนาะ รถของแอดยิมก็กลางเก่ากลางใหม่ ว่าซั่น ปู่เพิ่นว่าเนาะค่ะ เฮาก็ฟังดีๆ พิจารณาเบิ่งคักๆ ค่ะ บางคนบางท่านค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคจากปู่ค่ะ ให้ปู่มาเข้าฝันค่ะ คันปู่เฮาไปเข้าฝันแล้ว เฮาก็อย่าลืมความฝันเจ้าของเนาะค่ะ คันเอฟซีท่านใดย้านลืม เฮาก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะ ค่ะ การหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล เฮาก็หยิบให้มีสติเนาะค่ะ บ่แม่นว่า ค่ะ มีอยู่ 90 บาทจั่งซี้ค่ะ เฮาก็อย่าซื้อเบิดค่ะ ก็จ่งไว้ค่ะ ปู่บอกว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ ค่ะ จ่งไว้ค่ะ ให้ซื้อจัก 70 บาทค่ะ ก็เป็นแนวทางของ เป็นคำเว้าคำจา เป็นปริศนาของปู่เฮาเนาะค่ะ เฮาก็จำเอาคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ ค่ะ เฮาก็ไปติดตามเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้ปู่เฮาจะให้แนวทางกับลูกกับหลานเป็นจั่งใดค่ะ บางคนบางท่านเนาะค่ะ ก็รอคอยค่ะ คำเว้าคำจาของปู่ค่ะ ค่ะ บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ แตงโมก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะ ไปชมไปฟังคำเว้าคำจาของปู่พร้อมๆ กับแตงโมพารวยเนาะค่ะ ไปติดตามพร้อมๆ กันค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้นำปัจจุปัจจัยนะคะ ที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะคะ แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปวันที่ 29 เนาะค่ะ วัดสาสนุบลวรารามเนาะค่ะ ไปร่วมสร้างเนาะค่ะ เพิ่นสร้างหลายอย่างเนาะค่ะ ก็ไปวันที่ 29 ก่อน แล้วก็วันที่ 1 นะคะ 1 พฤษภานะคะ วัดป่าบ้านมืดค่ะ ไป สร้างมหาเจดีย์นะคะ แม่ครูเคยเฮ็ดไปทุกงวดนะคะ ค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานค่ะ ค่ะ ก็สิห่างๆ จักหน่อยนะคะ ฟังเสียงปู่ค่ะ เป็นบางมื้อปู่ให้มาให้ธรรมะเฮาจักหน่อยเนาะค่ะ เป็นคติเตือนใจสอนใจการทำบุญค่ะ การทำบุญทำทาน สำหรับตัวเลขตัวเบอร์เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทาง ให้ว่าการเสี่ยงโชคนะคะ หวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ หวยรัฐบาลไทยเฮาไปหยิบจับ เฮาอยากเสี่ยงโชค เฮาฝันดี หรือว่าจั่งใดจั่งซี้เนาะค่ะ เฮาก็เอาไปเสี่ยงโชคได้ ท้ายสองตัว ท้ายสามตัวเนาะค่ะ หรือหน้าสามตัวบ่แน่ เฮามีโชคมีหมานอาจจะถูกรางวัลที่ 1 นะคะ คือบุญสะสมสร้างนี่ล่ะค่ะ แม่ครูก็พาเฮ็ดพาสร้าง บางหันแม่ครูก็ได้ 79 นะคะ หวยรัฐบาลไทยของเฮานั่นล่ะค่ะ ไปขึ้นเงินเรียบร้อยนะคะ ก็ไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เบิ่งนะคะ ว่าแม่ครูจับตัวใดแด่ค่ะ ที่แม่ครูจับมาก็มี 17 19 นะคะ มี 17 19 90 ค่ะ ให้ว่าเขียนไว้จดไว้นะคะ หาผู้ใดอยากไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ลองไปใบสองใบนะคะ เพื่อว่าเฮาสิบ่ได้เดือดร้อนครอบครัว แล้วก็ถือว่าเฮาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ว่าได้ อธิษฐานจิตนะคะ นำปู่ค่ะ แม่ครูก็ได้เฮ็ดได้สร้างก็ย้อนแรงบุญแรงศรัทธา ความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคลนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ การทำบุญก็บ่เรี่ยไรผู้ใดนะคะ เฮาเฮ็ดออกจากจิตจากใจเฮา เฮามีโชคมีหมาน เฮาอยากร่วมนำจั่งซี้ค่ะ บ่ว่ากัน ไปแห่ได้นะคะ วัดป่าสาสนุบลวราราม วันที่ 29 เมษาเร็วๆ นี้เนาะค่ะ มื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็แม่นค่ะ สำหรับวันที่ 1 นะคะ แห่อยู่วัดป่าบ้านมืดนะคะ แห่วัดป่าบ้านมืด สร้างมหาเจดีย์นะคะ รุ่น 19 ยอด ปู่ว่ารุ่น 19 ยอดนะคะ ก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ว่าจั่งใดค่ะ บัดนี้จะนิมนต์ปู่เนาะค่ะ เอาบักสม
ร้าน คนเฮาเวียนว่ายตายเกิด มีเกิดแก่เจ็บตาย มีวายคือวาวาด ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เออ ก็เหมือนแม่ครูว่าสิ่งสุดท้ายคืออะไรปู่ตา ว่าซั่น สิ่งสุดท้าย คือคือกองฟ้อนยืม
ครับ ปู่
ทำไมครูร้องเพลงให้พ่อฟัง แต่ว่ามื้อนี้พ่อเสียงบ่ได้ร้องบ่ได้ร้องเพลง น่ะ ไม่ออกเลยยืม หูหวยเสียงยืม
ครับ
เออ แม่ครูจะร้องเพลง เพลงคืนสุดท้ายปู่ตาว่าซั่น คืนสุดท้ายว่าคือว่าความหมายก็คือ เออ วันคืนกองฟ้อน เสียงคนออดอ้อน คงบ่ได้ยิน มาเปิดกันค่ะ วันนี้เรายังไม่ตาย วันนี้เรายังไม่วายชีวาวาดเนาะ
ครับ
เออ สองแขนสองขา หูสองหูสองตา เฮามือ เฮาฟ้าวสร้างความดีเด้อลูกเด้อ รู้จักกตัญญูรู้คุณ บิดามารดาครูบาอาจารย์ คนนั้นจะเจริญ แล้วก็หมั่นสร้างความดี บ่แม่นว่า กูมีทุกอย่าง กูกินอย่างเดียว ไม่ใช่ คนเฮาต้องสะสมสร้างบุญนำ เงินคำกำแก้วมันสิโลกมือ ร้อยล้านพันล้านก็หมดเป็นเรื่อง
ครับปู่
เออ หมดพ่อหมดแม่ พ่อแม่ทิ้งมูลมรดกไว้ให้ เห็นบ่ ซุมเศรษฐีร้อยล้านเห็นบ่ยืม ผลสุดท้าย ลูกก็เอาไปผลาญหมด ได้ขอทานกิน ผู้นั้นคนรับสภาพตัวเองบ่ได้ฆ่าตัวตายไม่ยืม เพราะความจนไม่ลง เพราะฉะนั้น ชั่วเฮาคือยากดีมีจน กว่าเฮาจะฝ่าฟันอุปสรรคมาไม่ใช่เรื่องง่าย เออ แม่ครูน่ะ ทางมาเรื่อง
ครับ
บ่มีหยังเรื่อง ทางมาตั้งแต่ 40 ปี ฮอด 40 ปีจนปัจจุบันนี่เรื่อง จังมือสำบายจักหน่อย ผ่านมา 40 แล้วเรื่อง 40 แล้ว
ครับ
เออ พุ้น จนอายุใกล้จะ 70 ใกล้จะ 70 เออ ส่วนตัวหมอไก่แม่ครูน่ะ 70 น่ะเรื่อง เออ คนเฮาก็เลยอยากสร้างความดี มันบ่เรื่อง
ครับ
เออ เคยลำบากมานาน ชั่วแม่ครูจะมาถึงขั้นนี้เนาะ ชั่วถึงมีบ้าน มีรถ มีเฮือน มีซาน มีปัจจุปัจจัยได้เฮ็ดได้สร้าง ก็ย้อนความดี เออ ความไม่เอาเปรียบเอารัดใคร คนมีเมตตาสูงเรื่อง
ครับปู่
เออ ให้กล้าได้กล้าเสียคนเฮา เออ คือเขาคือเพิ่นก็มองเห็นอยู่ดอก ผู้ใดเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วนั่นน่ะ เพิ่นว่าถืกจิตถืกใจ เพิ่นว่าทางจิต เพิ่นบ่ได้ว่าคำเว้าเด้อ เออ จิตใจคน จิตใจมนุษย์เด้อ มันจะเฮ็ดไปได้ เออ คันมีแต่คำเว้าขี้คุยเทิงฟ้า เฮ็ดหยังบ่สำเร็จจักอย่าง มันบ่น่าเชื่อถือ แม่นบ่ยืม
ครับ
เออ อันนี้เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เอาเพิ่นก็เบิ่งอยู่ดอกเบื้องบนเพิ่นเนาะ คือศักดิ์สิทธิ์มีหูมีตา คือศักดิ์สิทธิ์มีกิม ผู้ใดบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อลูกเด้อ เออ คันคิดว่าเจ้าของเฮ็ดถูกต้องคองธรรมเส้นทางนี้ก็เฮ็ดไป คันคิดว่าเจ้าของบ่มักเส้นทางนี้ ก็เฮ็ดแนวใหม่ เออ อยากเป็นโจรก็เป็น อยากเป็นผู้ร้ายก็เป็น อยากเป็นหยังก็เป็น แล้วแต่เฮาสิอยากเป็น เออ เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้ไปขัดแย้งกับผู้ใด เออ เฮาพอใจกิน พอใจทาน เฮาได้โชคได้ลาภ ดวงเฮามาทางนี้นะเด้อ
ครับปู่
แม่ครูก็เป็นผู้มีบุญบารมีมาทางนี้ ประทานโชคลาภคือทางท้าวเวสสุวรรณนั่นล่ะ ท้าวเวสสุวรรณท่านประทานทรัพย์สินเหมือนฝนโรยรินให้แม่ครูสร้างบุญน่ะ เห็นบ่ เห็นคือเขาร้องบ่
เห็นอยู่ครับ
เพิ่นผู้มีทรัพย์ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวกุเวร เป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นองค์ที่ประพฤติตัวปฏิบัติในศีลในธรรม เพิ่นกะมีทรัพย์สินเงินทองหลาย จั่งซั้นล่ะ คนบารมีสร้างบ่คือกันเด้อ
ครับปู่
ได้มา แม่ครูก็บ่ได้ไปเฮ็ดให้มันผิดกฎหมายหยังดอก อย่าอิจฉาตาร้อนกันเด้อลูกเด้อ คันได้แล้ว ก็คือจะสร้างนำแม่ครูก็ไปวัด เห็นบ่วัดน่ะเพิ่นพาเฮ็ดลูก สร้างหลายอย่างอยู่เด้อ เฮาก็บ่ได้ไปอวดไปอ้างผู้ใด เฮ็ดตามศีลตามธรรมนั่นละ เฮ็ดให้ลูกหลานได้ไปกราบไปไหว้ บ่แม่นให้ไปทุบถิ่มนะ ให้ไปกราบไปไหว้ ทุกบาททุกสตางค์ที่เฮ็ดมา ก็ย้อนแรงบุญ มันจั่งสำเร็จ คนเฮาคันบ่มีแรงบุญ มันเฮ็ดหยังมันก็บ่สำเร็จดอกเด้อ
ครับปู่
เฮ็ดองค์น้อยๆ ยังบ่แล้วกับมือ บุญบ่ฮอด ตอดบ่ถึงตายก่อนกับมือ จั่งซี้น่ะ อันนี้ได้สร้างมหาเจดีย์อันยิ่งใหญ่ พร้อมกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวกุเวร พระสังกัจจายน์ประจำอยู่ในวัดแม่นบ่ลืม
ครับ
พร้อมกับศาลาการเปรียญ ของหมู่นี้เป็นของหลวงหมด ของหมู่นี้เป็นหม่องศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนไปกราบได้ บ่เป็นชื่อไผ เป็นชื่อทางพุทธศาสนา นี่แหละ พ่อก็เลยว่า นี่คือการเสียสละเอาไปซะเนาะ มันว่ามันเป็นวัดแม่ครูนะ มันว่ามันเป็นวัดยืมนะ มันเป็นวัดปะเสียอีก อีนั่งหนักหน่อยนะ เป็นวัดทุกๆ คน ผู้ใดไปกราบสักการะกราบไหว้ อยู่กับความเชื่อ คำอธิษฐาน เนาะยืมเนาะ
ครับผม
ไปฮอดท้าวเวสสุวรรณ ผู้ลางคนบ่ฮู้จักว่าจะจุดธูปจักดอก 19 แล้วลูกเด้อ จุดธูปขึ้น 19 ดอก ขอคารวะ องค์ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวกุเวร ณ สถานที่แห่งนี้ ลูกหลานยากไร้ เฮือนก็คือยึด บ้านก็บ่มีอยู่ ผู้ข้าได้มาบนบานศาลกล่าวองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยธูป 19 ดอก ขอให้ผู้ข้าปลดเปลื้องหนี้สิน ขอให้ผู้ข้ามีบุญได้ร่วมสร้างมหาเจดีย์รุ่น 19 ยอดนำแม่ครูเด้อ ขั้นแรกอธิษฐานนี่ไปส่งไปถึงนะเรื่อง
ครับผม
เพิ่นก็ประทานมา ลูกหลานไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ ก็สามารถมาสร้างได้ จะเป็นเงินหน่อยเงินหลาย ไม่มีใครเรียอะไร อันนี้ทำจากใจเนาะ
ครับ
ลูกหลานคงเข้าใจทุกคนเนาะลูกเนาะ พอเนี่ยอธิษฐาน สมเหตุสมผลเพิ่นจังให้ บ่แม่นมีแต่อยากได้ มีแต่ขอ การสร้างบุญ การทำบุญไม่ทำ ถ้าปู่แน่จริง ให้มันออกสิ งวดนี้ 19 บ่มีไผแน่จริงดอกเรื่อง ความแน่ ความแน่นอนคือความตายเด้อ จำไว้เด้อลูกเด้อ
ครับ
อะไรก็ช่างไม่มีสิ่งจีรังและยั่งยืน รวยมื้อนี้อาจจะจนมื้ออื่น ทุกข์มื้อนี้อาจจะรวยพรุ่งนี้ก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีแน่นอน คำเว้าคำจาเพิ่นให้เป็นคติธรรมสอนใจแค่นั้น สิ่งที่เพิ่นมาเว้าอยู่เนี่ย มาจำลองมาเว้าอยู่เนี่ย ก็บ่ได้แอบอ้างใคร ไม่ได้ไปเอารัดเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ดูถูกดูแคลนใคร เพียงแต่เป็นคติธรรมสอนใจ ใครอยากเชื่อก็เชื่อ ใครไม่เชื่อไม่ปฏิบัติตามก็ช่าง ใช่ไหมเขียดบอกเอ๋
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปลบหลู่ใครทั้งนั้น อันนี้เป็นบุญบารมีของแม่ครูเอง ที่เพิ่นเคยสร้างสะสมบุญมา ชาติก่อนมันก็มีจริงนั่นละ คันบ่มีเพิ่นบ่พาสร้างบุญดอก นรกสวรรค์ก็มีจริง ผู้ใดสิมาเถียงว่าบ่มี มาเถียงกับปู่ตาเด้อ ผู้ลางคนก็ว่าคันมีมันเป็นจังได นรกมันเป็นจังได สวรรค์เป็นจังได เคยไปแล้วบ่ อันนี้คือคนท้าพิสูจน์ อันนี้คือคนขัดแย้ง เข้าใจไหม แต่ถ้าคนไม่ขัดแย้ง และคนตั้งใจฟังดีๆ จะไม่มีคำพูดแบบนี้ แต่เมื่อแต่ โอ้ย อีปู่ตาเว้าถืกด้วย สวรรค์ในอก นรกอยู่ในใจ มือกึ่ง คันบ่มือกึ่ง คนเฮาคือสิบ่เวียนว่ายตายเกิดเนาะลูกเนาะ คงจะไม่มีมนุษย์ คงจะไม่มีสัตว์ คงสิบ่มีงัว แล้วก็บ่มีควาย บ่มีหมู มีหมา มีกา มีไก่ มีคนรวย มีคนจน มีคนผู้ฮ้าย มีคนผู้ดี มีคนพิการ มีคนสมบูรณ์แบบ แม่นบ่ล่ะ เนาะ อ้าว รับขันก่อน ก่อนสิไปหน้ามาหลัง แม่ครูว่าจะเว้าดูหลาย เฮือนบ่สบายว่าซั่น สงสัยบ่ได้ขี่โอนศาลาเลย
ครับผม
จะพาไปขี่โอนศาลาอยู่ ศาลาไหนเนาะ บ่แม่นศาลานั่นเด้อ จะเข้าใจเรื่อง
ครับ
เนาะ เอฟซีผ่านมาทางช่องยืม หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามที่ร่วมบุญมา ขอให้ลูกหลานที่มือได้ชื่อได้เสียงรู้นี่ ให้เจริญเจริญ ค้ำมาค้าขึ้น กิจการงานเจริญก้าวหน้าเด้อลูกเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกหลานทำไป มันจะมีผลตอบสนองทุกคนนะลูกนะ เพิ่นเห็นคือเก่า อา อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงเด้อ เจริญทั่วหน้าทั่วตา อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโม หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามนางภูนทิพย์ สมพร อาจกล้า นางสาวเพ็ญพิศ วรรณา เสงี่ยม สมทอง สมเกียรติ ขวัญใจ กิตติชัย พี่สมร ปียนุช ไพฑูรย์ หลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมา ให้เจริญเจริญ เงินไหลนองทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้าทุกคน อันนี้ก็ผ่านมาช่างแตงโมเนาะ มือนั่งบุญเรือง นางทองใบ นางบุญเหลือ นายวีรยุทธ์ พร้อมกับนายบังลม มือโขกมือดาบ มือโขกมือไม้ หึงๆ แล้วก็รวยๆ อันนี้ปู่จ๋าขอพรวันเกิดนางพัชรา อุชุภัย ไพบูลย์วงศ์ เกิดวันที่ 27 เมษายน 2501 เนาะลูกเนาะ อ้าว ขอให้นางพัชรา มือโขกมือดาบ มือโขกมือไม้ มือสุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา เกิด พ.ศ. 01 ใช่ไหม พอต่ออายุให้เด้อ สำหรับผู้ใดเกิดวันที่ 27 มื้อนี้ ต่ออายุให้ไปจัก 70 ปี 70 ปีนะลูกนะ เอา อยู่ดีมีแฮง 70 ก็ได้หลายแล้วล่ะเยี่ยม
ครับปู่
จะเอาเกินอยู่เด้อ ระยะ 70 ก็พอละ อายุมันสิไปมายาก อันนี้ก็ผู้ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคน ร่วมสร้างมหาเจดีย์จะเป็นเฟื่องฟ้ามุกดานิพาพรสมบัติ กุณวรา คำพูนคำรวยคำเพียร ถูกมันร่ำรวยทุกคนนะลูกนะ ทุกทุกคน เจริญเจริญ ได้ยินเสียงปู่ตาเรียกเก่าละ เอา อันนี้ก็แม่นร่วมกันมาหลายผู้หลายคน นายสมพงษ์บ่
มาหมู่บ้าน
มาหมู่บ้าน บ่พอปู่ตา ปู่ตาไปเที่ยว พร้อมครอบครัวบ่ ฝากอีนางนาคน้อยไว้ มือโขกมือดาบ มือโขกมือไม้ หึงๆ แล้วก็รวยๆ เจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ผ่านมาทางช่องเขียบบักเอ๋เนาะ นางวันนี้นะชื่อสุกัญญา นกตาตา หรือนางพิมพ์ มือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้ หึงๆ แล้วก็รวยๆ เจริญเจริญ ร่วมบุญมาละมือดา สู่พระเกศ เขตบักเอ๋ พร้อมกับปัทมาวาไรตี้ ขอให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน ปลาทูครึ่งละเท่าไหร่ วันนี้ขายไปจัดไป อย่าไปขายแพงให้เขตบักเอ๋
ครับ
ขายสิ่งละ 17 บาทกับพ่อละลูก
ครับ วันนี้
พ่อได้รู้ได้กินแล้วลูกเด้อ
ครับ ขายถูกๆ
จะไปขายแพง 17 กะต่างให้คนกินนำ เข้าใจยัง
ครับ
อันนี้ของอีนางนาคน้อย ขอสะสมสร้างบุญ อ้าว เจริญเจริญเด้อนาคน้อยเด้อ อยู่ดีมีแฮง อันนี้โปรยทานลูกหลานที่ร่วมมานายจีรศักดิ์ นางเพ็ญ เพ็ญนภาเนาะ มาเงิ้ว เอาถวายโปรยทานให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้ หึงๆ แล้วก็รวยรับแล้วเด้อลูกเด้อ ไปร่วมบุญนำกัน หมดยังมาทางนี้บัด เออ เขาเห็นว่าให้เว้าโดน เอฟซีฟังมาถ้าบ่เสีย บ่เสียเอกก็หรือว่าคนบ่เสียหิ้ม นางวิรดาค่อมเบิด สะสมสร้างบุญ นางธิดา พร้อมกับนางพิกุล นางสุภาพร พร้อมครอบครัว เอาให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน จึงกลับเกิดกันแล้วเนาะ เอาผู้ดื้อมือแห้ง อันนี้ นางธิดาหะระพันธ์ ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคน หลายชื่อเสียงเรียงนาม รัชนี พร้อมกับคณะโทน เอาหลายคน เออ เอาผู้ดื้อมือแห้งทุกผู้ทุกคนร่ำรวยเด้อ เออ กิจการงานเจริญก้าวหน้า นางสาวควรต้ม สะสมข้างบุญกับคารวะพวงมาลัยเก้าพวง เออ เอา ไปดูโกง เออ ต่อไปก็บอกเขาเซาโกง คันโกงเขามันคือบ่ได้โชคได้ เออ คันอยากได้ เอา พอให้คืนก็ได้เนาะ ยืม
ครับ
เขาโกงว่าใช่ 17 บาท เอา พอให้ 19 ปะ เอา ให้ 19 บาทคืนเด้อ เขาโกงไป 17 ให้ 19 นายเอกชัย พวงหูงาน วิไลวรรณกองกอย ร่วมสร้างมหาเจดีย์ กับปู่กับแม่ครู เอาให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน บ่เสียเอกอยากมือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน เออ ขอให้บันดาลผลว่ากันให้เกิดขึ้น ขึ้นเดือนผู้ใดบ่เสียเอก ได้ยินข่าวว่าอยากออกรถใหม่ว่าจื้อ อยากออกรถใหม่ หาพอคือให้เงินดาวน์ไป
ครับปู่
ได้ดาวน์ด้วยบ่คือ เออ บ่มีเงินทอง ไปดาวน์คันละเท่าไหร่ เข้าใจไหม
จักบาทปู่
เพราะว่าเดือนนี้เต็มแล้ว เขาบ่ให้ดาวน์ เขาว่าวงเงินมันสูง แต่ว่าสิ้นเดือน เดือนพฤษภาคมใช่ไหมยืม
ครับปู่
เขาจะลด ผู้ใดไปดาวน์ท่านกับท่านประมาณวันที่ 1 วันที่ 2 เออ ดาวน์ฮู้จักว่าดาวน์เด้อบ่คือ
จักบาทครับ
17 บาท
17
ฟ้าวไปเด้อ ฟ้าวไปเด้อ ท่านบ่ทันนะ 17 บาทเด้อ ค่าดาวน์รถใหม่ เออ ได้แค่นั้นนะ อย่าไปเอาอีหยังมากมาย ยืม
ครับ
โอ้ย ยืมคือรถคันเก่าน่ะ ยืม นี่แหละ ฉันยืมฉันโดดทั้งของได้ของ
ครับปู่
เออ ก็คือพ่อบอกนั่นแหละยืม
ครับ
บ่แม่นได้ยินเขาเว้าหยัง ก็คือฉันยืมฉันโดดไปนำเลยยืม
ครับปู่
ยืมก็คือพ่อบอกนั่นแหละ
ครับ
หรือโตนเขา ช่วงสิมาหาพ่อบ่มีค่าน้ำมูกน้ำมัน
ครับปู่
เอารถยืมมาน่ะไปฮับเขามา เข้าใจยัง
เข้าใจอยู่ปู่
บ่หาแต่จำเป็นต้องดาวน์หรอก
ครับ
ของยืมน่ะ เออ รถคันนี้มันก็กลางเก่ากลางใหม่ เพราะว่ามันขี่ดีอยู่เด้อยืม
ครับปู่
เนาะ
ครับ
เออ พอได้อยู่ เอาจังซั่นล่ะยืม บ่เคยเอกน่ะ มันบรรทุกหนัก มันอยากได้คันใหม่ๆ มันว่าอยากได้ก็ไปดาวน์เอา เพราะว่าเขาเขียนไว้อยู่บ่เห็น เฮ็ดว่า ขึ้นเดือนพุ้นละว่า เดือนนี้บ่ทันยืม
ครับ
อ้าว หมดแล้วเนาะ
ครับปู่
อ้าว ขอให้ลูกให้หลานที่ร่วมบุญมา จงมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุ วรรณะ สุขะ พละ เฮงๆ แล้วก็รวยๆ ทุกๆ คนนะลูกนะ เจริญ สาธุ เจริญ
สาธุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แตงโมกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ สำหรับเอฟซีที่รอคอยค่ะ แนวทางของปู่ตามื้อนี้เนาะค่ะ หลังจากที่แม่ครูพาลูกศิษย์ลูกหาค่ะ ไปถวายต้นผ้าป่ามื้อวันที่ 25 เนาะค่ะ เฮาก็ยังบ่ได้ยินเสียงปู่ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 27 แล้วเนาะค่ะ เป็นวันที่ 27 แล้วค่ะ แตงโมก็มาตามแนวทางค่ะ เอาแนวทางของปู่ตามาฝากเนาะค่ะ เอาค่ะ ปู่เฮาก็มาสอนทางธรรมเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางปู่ตาเฮาจะเปลี่ยนแปลงบ่ค่ะ เฮาก็ไปติดตามเนาะค่ะ เฮาก็มาชมมาฟังค่ะ คำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะ ค่ะ เปิดคลิปมาค่ะ ปู่ก็บอกว่าค่ะ ค่ะ เปิดคลิปมาเนาะค่ะ ปู่บอกว่าค่ะ แม่ครูเฮาก็ลำบากเนาะค่ะ ลำบากอยู่โดนอยู่นานค่ะ จนเวลาผ่านไป 40 ปีค่ะ แม่ครูเฮาก็ยังลำบากอยู่คือเก่าเนาะค่ะ จนกระทั่งแม่ครูสิอายุได้ 70 ปีค่ะ แม่ครูเฮาก็จั่งสิค่ะ จะได้มาพบมาพ้อปู่ ปู่เฮาว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ค่ะ แล้วปู่ก็บอกว่าค่ะ แม่ครูสิพาลูกหลานเฮ็ดลูกหลานสร้างค่ะ ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ผู้ใดบ่เห็นก็ไปให้ไปเบิ่งค่ะ อยู่วัดปู่เททองค่ะ ไปแล้วเนาะค่ะ ไปวัดปู่เททองแล้วเนาะค่ะ ก็ให้ไปจุดธูปขอโชคขอพรจากองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ถ้าบ่ฮู้จักพ่อจะบอกนะคะว่าจุดธูปเท่าใดค่ะ สำหรับคารวะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ขอโชคขอพร ปู่บอกว่าให้จุดธูปขึ้น 19 ดอกค่ะ จุดธูปขึ้น 19 ดอกเนาะค่ะ แล้วก็ขอโชคขอพรด้วยแรงอธิษฐานค่ะ ค่ะ แล้วปู่เฮาก็บอกว่าค่ะ ก็มีเอฟซีเนาะค่ะ ของแตงโมค่ะ เพิ่นเกิด พ.ศ. 01 เนาะค่ะ ให้ปู่อวยพรวันเกิดให้ ปู่ก็บอกว่า สำหรับพ่ออวยพรวันเกิด พ่อก็จะต่ออายุให้ค่ะ 70 ปีค่ะ เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ คำเว้าคำจาของปู่ค่ะ ค่ะ สำหรับเอฟซีท่านใดค่ะ ค่ะ เสี่ยงโชคเสี่ยงหมาน เฮาก็เสี่ยงให้มีสติเนาะค่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็เสี่ยเอกเนาะค่ะ เสี่ยเอกค่ะ เพิ่นได้แต่งขันคารวะปู่ค่ะ ปู่ก็เลยว่า เอกอยากออกรถใหม่บ่ ว่าซั่นว่าเนาะค่ะ ปู่ก็บอกว่าดาวน์บ่แพงเนาะค่ะ ดาวน์ถูกๆ หนึ่ง ดาวน์อยู่ที่ 17 บาทค่ะ สำหรับเสี่ยเอกเนาะค่ะ ปู่ให้ 17 ค่ะ ค่ะ ให้เสี่ยเอกไปดาวน์รถเนาะค่ะ รถดาวน์คันละ 17 บาทค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับยิ้มก็คือเก่าละเด้อยิ้มเด้อ ว่าซั่นปู่ว่า ยิ้มพ่อให้เอารถไปรับลูกรับหลาน ให้มาหาพ่อคือเก่าเนาะค่ะ ปู่ให้ยิ้มเอารถคันของยิ้มเนาะค่ะ 4106 ค่ะ เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งสำหรับของยิ้มเนาะค่ะ ไปรับลูกรับหลานมาหาปู่วันที่ 1 เนาะค่ะ ปู่ก็บอกว่ารถยิ้มก็ยังใช้งานได้คือเก่า รถกลางเก่ากลางใหม่ค่ะ 4106 ค่ะ เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่ง ปู่บอกว่าให้นั่งท้ายว่าซั่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดค่ะ ได้แนวทางแล้ว เฮาก็เสี่ยงโชคอย่างมีสติเนาะค่ะ อย่าให้เกินกำลังเจ้าของค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ ก็จะมีอยู่ของเสี่ยเอกก็จะมีอยู่ 40 แล้วก็ 70 แล้วก็ให้เสี่ยเอกไปดาวน์รถคันละ 17 บาทค่ะ ค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้ FC ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมปู่ตาแล้ว ให้โชคๆ หมานๆ ให้ร่ำๆ รวยๆ อย่าลืมปู่บอกว่าให้ไปจุดธูปเนาะค่ะ อยู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ผู้ใดจุดธูปขอโชคขอพร บ่รู้ว่าให้จุดจักดอกนะคะ ปู่ตาเฮาบอกว่าให้จุดธูปขอโชคขอพรจากองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ให้จุด 19 ดอกค่ะ เฮาฟังดีๆ พิจารณาเบิ่งคักๆ เนาะค่ะ ทางช่องให้เป็นแค่แนวทางค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเบิ่งค่ะ มักก็ตาม บ่มักเฮาจั่งเลื่อนผ่านเนาะค่ะ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ